สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันอันนี้ก็จะเป็นตัวงานโปรเจกต์ของปากกา Parker Jotter นะคะ ก็สำหรับตัว Jotter Standard นะคะ ที่เป็น Ballpoint Pen นะคะ รูปลักษณะก็จะเป็นแนวแบบนี้นะคะ การใช้งานเวลาใช้งานเนี่ยจะเป็นตัวด้ามกดอ่าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสี Standard Black นะคะ เป็นตัวด้ามสีดำก็ถือว่าเป็นสีที่ ยอดฮิตนะคะสำหรับสีนี้ คราวนี้ในสำหรับงานโปรเจกต์ตัวนี้นะคะ ลูกค้า เอ่อเลือกที่จะทำเป็นโลโก้สองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สำหรับตัวอย่างด้านแรกนะคะ เดี๋ยวเราลองหมุนทั้งสองฝั่งเลย จะเป็นแบบนี้ ก็ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ อ่า ก็เราสามารถที่จะทำได้นะคะ อันนี้ก็ทำเป็นโลโก้ แบบนี้นะคะ Pario Network สำหรับพอเราหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Google Cloud นะคะ นี้ เวลาเรื่องเกี่ยวกับการทำโลโก้หรือว่าการทำชื่อนะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์ได้นะคะว่าจะทำ ตรงไหนตำแหน่งไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเบสนะคะ พื้นฐานก็จะทำอยู่ที่ หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดอยากจะทำอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัววัสดุที่เป็นตัวสแตนเลสตัวนี้นะคะ เวลาที่เราทำชื่อไปจะได้สีออกประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามนะคะ ตัวด้ามนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู ตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์นะคะ Parker หมุนมาฝั่งนี้จะเป็น Made in France นะคะ เวลาใช้งานนะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามกดแบบ Ballpoint Pen ลูกลื่นนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นตัวหมึกสีดำนะคะ ด้านในก็จะเป็นหมึกดำ Ballpoint Pen เดี๋ยวเราลองมาซูมดูนิดนึง ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Parker นะคะ หมึกลูกลื่น Ballpoint Pen อ่าเดี๋ยวเราซูม นะคะ Ballpoint Pen นะคะ ก็เป็นหัว M นะคะตัวนี้ หมึกสีดำสำหรับตัวหมึกนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสีดำนะคะ ก็สามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นหมึก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวหมึกลูกลื่นก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หัว ศูนย์จุดเจ็ด โอเค ก็สำหรับตัวรุ่นนี้อ่า เวลาทำนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ ก็สำหรับลูกค้าองค์กรนะคะที่ต้องการทำของขวัญของแจกนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ จริงๆแล้วตัว Parker นะคะมีค่อนข้างหลากหลายโมเดลมากนะคะสำหรับโมเดลนี้ที่เป็นโมเดลที่นิยมทำแจกกันเนี่ยก็เพราะว่าราคาไม่ค่อยสูงมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ สีดำตัดกับสีสแตนเลสก็เป็นสี basic มาตรฐานนะคะที่นิยมกันแล้วก็เป็นทางการก็สามารถที่จะทำได้นะคะสำหรับขั้นต่ำ minimum นะคะในการที่เราจะทำแบบนี้ได้นะคะ จริงๆแล้วเรามี minimum ขั้นต่ำที่หนึ่งด้ามนะคะ ก็ สามารถที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจำนวนเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะสำหรับลูกค้าองค์กรนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะว่าจะทำแบบไหนบางทีก็อาจจะมีเป็นเลเวลก็ได้นะคะ เป็น tier ว่ามีเลเวล สำหรับ ทั่วไปนะคะ ระดับกลางหรือก็ระดับ วี ไอ พี เราก็สามารถที่จะแบ่งปากกาให้มันเป็นแต่ละระดับได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Parker Jotter Standard Ballpoint Pen นะคะ ก็เลยนำตัวอย่างสีดำมาให้ดูนะคะสำหรับสีอื่นๆ หรือว่าด้ามสีรวมนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube ช่อง Penbrandname นะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe กันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคำถามอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินหรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี อ่าแล้วก็ Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามหรือว่าดูรูปรุ่นปากกาต่างๆได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ